สวัสดีครับ ก็มีอีเมลเข้ามาอีกแล้วนะครับ จากน้อง ณัฐวุฒิหมาดวานะครับ ก็ คำถามเดิมเลยนะครับ ก็คือการ แนวทางนโยบายนะครับ การพัฒนาการศึกษานะครับ ใน ยุคไทยแลนด์ 4.0 นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ขออนุญาตแนะนำชื่อตัวเองก่อนนะครับเผื่อ ยังไม่ได้รู้จักนะครับ ก็คือผมนะครับนายประพันธ์โตหยอนะครับ จบการศึกษาจากสาขาวิชาการท่องเที่ยวนะครับ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะครับปัจจุบันนะครับผมก็ทำงานนะครับเป็นครูผู้สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษนะครับ อยู่ที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ ก็จากคำถามนะครับ ขอตอบคำถามเลยนะครับ ก็คือ มีการ แนวนโยบายนะครับ การพัฒนาการศึกษานะครับในยุค Thailand 4.0 นะครับ มีแนวนโยบายอะไรบ้างนะครับ ก็คือ อย่างที่บอกไปนะครับก็คือว่าเราก็ต้องมีการเพิ่มโอกาสนะครับทางการศึกษานะครับ โดย เพิ่มโอกาสนะครับให้ประชาชนทุกคนนะครับมีสิทธิ์ที่จะได้ศึกษานะครับ เท่าเทียมกันทุกคนนะครับ ไม่แบ่ง บริเวณหรือว่าไม่แบ่งอาณาเขตกันนะครับ เช่น เราเรียนกรุงเทพนะครับ เราอาจจะเรียนอีกแบบหนึ่งนะครับ ได้ความรู้อีกอย่างหนึ่งแต่เราเรียนที่ชนบทได้ความรู้อีกแบบหนึ่งได้ความรู้อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แล้วก็คือการผลิตนะครับ กำลังคนนะครับให้สอดคล้องนะกับ การ พัฒนาประเทศนะครับ ก็คือเป็นส่วนสำคัญนะครับในการศึกษาเหมือนกันนะครับ แล้วก็นะครับ สำคัญเลยนะครับก็คือการปลูกฝังค่านิยมนะครับ 12 ประการให้กับ ผู้เรียนนะครับที่จะเกิดการ ซึมซับจากค่านิยม 12 ประการนะครับ ที่ผู้เรียนจะต้องได้รับนะครับปลูกฝังให้เด็กเนี่ยรักและก็รู้จัก ภูมิใจในความเป็นไทยนะครับ แล้วก็รู้จักประวัติศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับก็คือการปลูกฝังให้ผู้เรียนเนี่ยได้ใช้ ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ให้เกิดประโยชน์นะครับในชีวิต ก็คือการใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยนะครับ เข้ามาช่วยในเรื่องของการพัฒนาการเรียนการสอนนะครับ อย่างสอดคล้อง แล้วก็ ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ครับ ก็คือ ตอนนี้นะครับก็คือการเรียนออนไลน์ใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะ สั่งงานนะครับ หรือว่า ให้ผู้เรียนเนี่ยส่งงานนะครับ หรือว่าการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่ง ของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ให้เกิดประโยชน์ ด้วยเช่นกันนะครับ ในส่วนตรงนั้นนะ แล้วก็การที่จะ ปรับหลักสูตรนะครับทุกระดับชั้นเนี่ยให้มีความต่อเนื่องกันนะครับ โดยการมุ่งเน้นนะครับการศึกษานะครับ เพื่อการ มีงานทำนะครับ ปรับหลักสูตรนะครับ